สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ เรื่องจริงที่นำมาเล่า เพื่อตีแผ่ให้เห็นถึงบาปบุญคุณโทษ เรื่อง กฎแห่งกรรม ซึ่งประพันธ์โดยคุณทอเลียงพิบูลย์ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ เสาร์อาทิตย์ เวลาประมาณ ห้าโมงเย็นนะคะ ในวันนี้ขอเสนอตอนที่มีชื่อว่า ปีเก่า ปีใหม่ กับปัจจุบันของเรา เมื่อปลายเดือนพฤศจิกายน มีหลายท่านถามว่า ปีใหม่มีเรื่องใหม่ที่จะเขียนกี่เรื่อง ข้าพเจ้าก็ตอบว่า ยังไม่แน่ บางท่านก็บอกว่า อยากอ่านเรื่องยาวๆหน่อย เรื่องสั้นๆ อ่านไม่จุใจ จบเร็ว แต่ก็มีบางท่านบอกว่า อยากได้เรื่องสั้นๆ อ่านได้จบเรื่องไม่ต้องเสียเวลา ข้าพเจ้าก็ขอรับฟังไว้ด้วยความขอบคุณ และนึกว่าทุกท่านมีเวลาปัจจุบันเป็นของแต่ละบุคคล ผิดแต่สิ่งแวดล้อมไม่เหมือนกัน บางท่านงานมาก มีเวลาน้อยจำกัด บางท่านงานน้อยก็มีเวลามาก จะเป็นปีใหม่หรือปีเก่า เราก็อยู่ในเวลาปัจจุบัน เวลาเท่านั้นที่ผ่านไปเป็นวัน เป็นคืน เป็นเดือน เป็นปี เคลื่อนผ่านไปเป็นอดีต แต่ตัวเรายังอยู่ในปัจจุบัน เป็นเงาตามตัวอยู่ตลอดไป ไม่ว่าเราจะทำอะไร เราก็ต้องทำในเวลาปัจจุบัน ไม่ว่าบุญบาป ชั่วดี เวลาเพียงแต่ผ่าน ทำให้เด็กเติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาว เป็นผู้ใหญ่ และเข้าสู่วัยชรา เมื่อใดเวลาไหน เราต้องจากโลกนี้ไป เมื่อนั้นเวลานั้น ปัจจุบันของเราก็สิ้นสุดลงพร้อมกัน จะเหลือไว้แต่กรรมดีชั่ว บาปบุญที่สร้างสมไว้ในปัจจุบันเท่านั้น จะต้องตามสนองเราต่อไป เมื่อจะเกิดมาเป็นมนุษย์เพื่อใช้หนี้กรรม ก็จะต้องเกิดมาตามผลกรรมดีกรรมชั่วหนุนนำ เราจะเลือกเกิดเองไม่ได้ กรรมดีมากก็ส่งเสริมให้เราไปเกิดในที่ดี ตามแต่บุญบาป กุศลกรรม และอกุศลกรรมส่งเสริมให้มาเกิด ฉะนั้น การเกิดมาในโลกมนุษย์จึงแตกต่างไม่เหมือนกัน บางคนเกิดมาในตระกูลสูง บางคนเกิดมาในตระกูลกลางๆ บางคนเกิดมาในตระกูลต่ำ ยากจนเข็ญใจ บางคนเกิดมาไม่ครบถ้วน ยังขาดเช่น แขนด้วน ขาด้วน ตาบอด หูหนวก จิตทราม ปัญญาอ่อน บางคนเกิดมามีรูปร่างสวยงาม บางคนเกิดมามีรูปร่างขี้ริ้ว รูปกายไม่สมประกอบ สิ่งเหล่านี้ย่อมเป็นไปตามกฎแห่งกรรมด้วยกันทุกคน แต่ทุกชีวิตเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ก็มีโอกาส อิสระที่จะสร้างกรรมสร้างกุศลเพื่อชาติต่อไป เมื่อตายแล้ว บุญกุศลจะได้ส่งเสริมให้เวียนว่ายไปเกิดในที่ดี เพื่อเสวยผลบุญที่ได้สร้างสมไว้ และได้มีผู้ใหญ่บางท่านมาหาข้าพเจ้า บอกว่าอยากให้ข้าพเจ้าเขียนเรื่องตักเตือนเยาวชนที่ลืมตัวว่า ต่อไปถ้าไม่ตายซะก่อน เพราะความชั่ว ก็จะต้องผ่านไปเป็นพ่อคนแม่คน เป็นปู่ย่า จะทำอะไรให้คิดหน้าคิดหลังเสียบ้าง กรรมตามสนองเป็นสัจธรรม เป็นความจริงแน่นอน หนีไม่พ้น เพื่อจะเตือนให้มีสติสัมปชัญญะ ยับยั้งอารมณ์ที่รุนแรง ก่อกวนความสงบสุข เช่น ยกพวกเข้าตี ต่อยฟันแทงกันอย่างทุกวันนี้ เป็นที่รังเกียจของสังคม เป็นการทำลายอนาคตที่จะรุ่งเรืองของตนเองและของผู้อื่น เป็นที่น่าเสียใจมาก ที่บุคคลชั้นที่ได้รับการศึกษาดี แต่มีจิตใจต่ำ ขาดสติเช่นนี้ หลงไปในทางผิด มีผู้ใหญ่บางท่านเล่าให้ข้าพเจ้าฟัง ทั้งข้าพเจ้าได้อ่านข่าวจากหนังสือพิมพ์ และได้ฟังข่าวทางวิทยุ นึกว่าในยุควิทยาศาสตร์เจริญ แต่จิตใจเยาวชนเรา แม้แต่ชั้นคนที่จะเป็นกำลังของชาติต่อไปข้างหน้า ก็ยังมีอันเป็นไปเช่นนี้ แม้ท่านผู้มีจิตใจเป็นกลางๆ ฝึกจิตให้อยู่ในอุเบกขา ท่านก็ยังอดเศร้าใจไม่ได้ เพราะชาติเราถือพุทธศาสนา สอนให้คนทำความดี ละเว้นความชั่ว สมัครสมานสามัคคี ร่วมใจสร้างชาติไทย ให้มีจิตใจรุ่งเรือง เป็นตัวอย่างที่ดี เพื่อจะอวดต่างชาติได้ แต่นี่กลับมาทำลายล้างชาติทางอ้อม ทั้งที่ชาติบ้านเมืองกำลังเรียกร้องความสามัคคีให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ข้าพเจ้าได้เรียนกับท่านผู้เล่าว่า จะพยายามหาดูเรื่องที่ยับยั้งในความหลงผิดเป็นชอบ ตามที่ท่านว่า เป็นพวกหลงตัวเองว่าเป็นคนเก่ง คนโก้ อยู่ในหมู่พวกของตัว แข่งกันเด่นในทางชั่ว ไม่ได้เคยนึกถึงประชาชนส่วนใหญ่ และสังคมทั่วไป เขาจะชังน้ำหน้าเพียงใด ไม่มีใครเขายกย่องสรรเสริญ จะมีแต่พวกจิตใจกักขละ หมู่อันธพาลเท่านั้น ที่เห็นดีเห็นชอบด้วย ฟังแล้ว ข้าพเจ้าก็ได้เรียนให้ท่านผู้นั้นทราบโดยตรงว่าหนักใจ คงจะไม่สามารถหาเรื่องอะไรมาเขียนให้ได้ประโยชน์ เป็นที่ชอบใจของท่านได้ อย่าคิดว่าจะเกิดผลเกิดประโยชน์ให้มาก เพราะรู้ว่าเป็นเรื่องยากเกินความสามารถของข้าพเจ้า ต่อมาจะเป็นเหตุบังเอิญ หรือทางธรรมเรียกว่ากรรมส่งเสริมก็ไม่แน่ใจ ได้มีท่านผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ ได้กรุณาอุตส่าห์มาหาข้าพเจ้า ท่านผู้นี้ได้เล่าว่า ได้มีหญิงสูงอายุ แม่ผู้ปกครองของนักศึกษา ซึ่งชอบพอนับถือท่านมาก่อน เมื่อมีอะไรคับอกคับใจ ก็มาระบายให้ท่านฟัง มีปัญหาอะไรก็ขอความเห็นจากท่าน แต่วันนั้นพอมาเห็นหน้าท่าน หญิงผู้นั้นหน้าเศร้าสลด กลั้นน้ำตาไม่ได้ก็ไหลออกมา ยังไม่ทันจะพูดจาให้รู้เรื่อง แสดงว่าได้รับความชอกช้ำทางจิตใจอย่างหนัก ท่านเองเมื่อเห็นสภาพเช่นนี้ ก็พลอยไม่สบายใจไปด้วย คิดสงสารว่า เป็นคนดีมีศีลธรรม จึงถามว่ามีเรื่องเดือดร้อนอะไรหรือ เป็นอะไรถึงเสียอกเสียใจมากถึงกับร้องไห้ หญิงผู้นั้นพูดเสียงแกมสะอื้น พูดไม่ค่อยออกมาเป็นประโยค เพราะน้อยใจ เสียใจ กว่าจะพูดรู้เรื่องออกมาได้ ก็ต้องเสียเวลาปลอบกันนานพอดู ได้ความว่า หญิงผู้นี้แค้นใจลูกชายถูกจับ และขอร้องให้ท่านช่วย ร้องไห้เสียใจ เพราะลูกชายทำชั่ว ไม่รักดี ได้ทำลายอนาคตของตัวเอง ทำลายความหวังของแม่ ซึ่งมีลูกชายคนเดียวที่กำพร้าพ่อมาแต่เล็ก แม่อุตส่าห์หาเลี้ยงจนเติบใหญ่ ก็หมายมั่นปั้นมือ อยากจะหาวิชาความรู้ ให้ลูกได้มีการศึกษาชั้นสูง จนกว่าจะเรียนจบ เพื่ออนาคตของลูกจะได้เจริญรุ่งเรือง จะได้เทียมหน้าเทียมตาผู้อื่น แม้แม่จะไม่มั่งมีอะไรนัก ค่อนข้างจะยากจน แต่ความรักที่มีต่อลูก หวังจะให้ลูกได้ดีมีความรู้ แม่ก็ได้พยายามอุตส่าห์หาเงินมาส่งเสีย ตั้งใจจะให้ลูกได้รับการศึกษาเล่าเรียนจนกว่าจะสำเร็จ แม้จะต้องอาบเหงื่อต่างน้ำ ได้รับความยากลำบากเพียงใดก็อดทน เมื่อได้เงินมา ตัวเองต้องอดออม พยายามไม่ใช้สิ่งที่ไม่จำเป็น สะสมไว้เพื่อให้ลูกได้เล่าเรียนศึกษา นึกถึงอนาคตของลูกเป็นใหญ่ ได้พยายามอบรมให้ลูกเป็นคนดีมีศีลธรรม แม่ก็นึกฝันถึงชีวิตอนาคตของลูก เมื่อได้สำเร็จการศึกษาแล้ว อยากจะเห็นลูกที่ได้ใช้วิชาความรู้ให้เจริญก้าวหน้าในชีวิตอย่างสุขใจ เพราะได้อุตส่าห์อดทน คอยเวลามานานปี จนสังขารร่างกายกรำงานแทบจะไม่ไหวแล้ว แต่ก็อดทนทำเพื่ออนาคตลูก หวังว่าเมื่อจบการศึกษา แม่ก็ไม่ต้องหาเงินตัวเป็นเกลียว ฝันถึงว่าจะได้พักผ่อน หาความสงบสบายในวันข้างหน้า แต่แล้วอยู่ๆ ความหวังความฝันของแม่ก็มาทลายลง เพราะลูกกลับไปเห็นผิดเป็นชอบ ไปเข้าเป็นพวกอันธพาล ชีวิตอนาคตที่จะรุ่งเรืองสดใสนั้นก็สิ้นสุดลง ความฝันของแม่ที่อยากจะเห็นลูกมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง และหวังจะได้ชมบารมีของลูก ก็ถูกทำลายลงพร้อมกัน นี่เป็นเหตุให้แม่ที่มีลูกชายคนเดียว หวังพึ่งฝากผีฝากไข้ก็ต้องผิดหวัง จึงได้รับความชอกช้ำใจหนักหนา เมื่อนึกถึงอกแม่ที่น่าเห็นใจที่ได้มาร่ำไห้ระบายความรู้สึกในใจอย่างน่าสงสารกับท่านผู้นั้น เมื่อได้ฟังแล้ว ข้าพเจ้าก็อดสงสารผู้เป็นแม่ไม่ได้ ซึ่งได้ทุ่มเทกำลังชีวิตจิตใจหวังดีต่อลูก แต่ลูกขาดสติ ขาดความกตัญญูกตเวทีต่อแม่ เรื่องนี้ฟังแล้วคิดว่าคงกระทบกระเทือนจิตใจแม่ที่มีลูกนอกคอก ไม่อยู่ในโอวาทไม่น้อย กว่าลูกจะรู้ว่าทำอะไรผิด ก็สายเกินแก้เสียแล้ว ต้องเข้าไปรับใช้กรรม ซึ่งตามสนองในนรกของเมืองมนุษย์ ทำให้ข้าพเจ้านึกถึงข่าวทางหนังสือพิมพ์ซึ่งได้อ่าน ทั้งได้ฟังทางวิทยุ ข่าวว่ามีวัยรุ่นพวกหนึ่ง กระชากสร้อยคอของหญิง แล้ววิ่งหนีไปนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์หนีไป หญิงนั้นร้องเรียกให้คนช่วย พอดีมีพลเมืองดีขับรถกำลังจะพาลูกไปส่งโรงเรียนพบเข้า ก็รีบขับรถจะตามไปช่วยสกัดจับผู้ร้าย ครั้นไปทันรถของคนร้าย คิดว่าจะขับรถชนก็กลัวคนร้ายจะบาดเจ็บ เพราะยังมีมนุษยธรรมอยู่ในใจ แต่คนร้ายมิได้คิดเช่นนั้น เมื่อเห็นคนขับรถติดตามมาใกล้ ก็ยกปืนขึ้นยิงเข้าไปในรถ กระสุนปืนได้ถูกเด็กหญิงบุตรสาวของพลเมืองดีผู้นั้น และได้ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ส่วนผู้ร้ายหลบหนีไปได้ ทางการตำรวจเห็นคนร้ายอุกอาจมากเช่นนี้ ก็มิได้นิ่งนอนใจ ได้พยายามติดตามสืบหา ที่สุดก็จับคนร้ายได้ทั้งหมด เมื่อจนต่อเหตุผลและหลักฐาน คนร้ายก็สารภาพ คนร้ายเป็นพวกวัยรุ่น เมื่อมาอยู่ตรงหน้าผู้เป็นพลเมืองดีที่ต้องเสียลูกสาวที่รัก ซึ่งเป็นพ่อของเด็กผู้ถูกยิงตาย คนร้ายก็ก้มลงกราบแทบเท้าของผู้เสียลูกสาว ซึ่งต้องดับชีพเพราะกระสุนปืนของตน เพื่อขอโทษ ขอให้อโหสิกรรม ข้าพเจ้าเห็นภาพในหน้าหนังสือพิมพ์แล้ว ก็นึกถึงอกผู้เป็นพ่อ ถ้าเป็นเราจะมีความรู้สึกอย่างใด เห็นภาพผู้เป็นพ่อได้ยกฝ่ามือทั้งสองขึ้นปิดหน้าไม่อยากดู ไม่อยากเห็นหน้าพวกคนร้ายวัยรุ่น แม้ในข่าวข้อความจากหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นจะบอกว่า คนร้ายวัยรุ่นจะขอบวชล้างกรรม เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้เด็กผู้หญิงที่ถูกตนยิงตาย ทำให้ข้าพเจ้าคิดว่ามันสายเกินไปเสียแล้ว ถ้าเขามีจิตใจเป็นกุศลก็คงไม่มาฉกชิงวิ่งราวแบบนี้ หากเขามีความเลื่อมใสในพระศาสนาจริง เขาก็คงจะบวชอุทิศส่วนกุศลให้พ่อแม่ เรื่องเช่นนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้น เด็กหญิงผู้บริสุทธิ์ก็คงไม่ตาย เพราะจิตเป็นกุศลประกอบกรรมดี ธรรมย่อมจะรักษาผู้ประพฤติธรรม นี่ประพฤติตัวชั่วช้า เป็นคนร้ายยิงคนตาย แล้วจะบวชใช้หนี้กรรม ฟังดูก็แปลกหู ที่พูดมานี้ก็เพื่อจะชี้ให้เห็น แม้ว่าท่านผู้เป็นพลเมืองดีผู้นั้นจะอโหสิกรรมให้ เมื่อมานั่งไหว้นั่งกราบที่เท้าขอขมา โดยอ้างพระศาสนาเข้ามาเรียกร้องขอความเห็นใจ แต่มันจะไม่เกิดประโยชน์ เพราะสายเกินแก้เสียแล้ว ไม่มีสิ่งใดลบล้างกรรมนี้ได้ การกระทำอย่างอุกอาจเช่นนี้ ไม่ใช่กรรมเบาๆ เป็นกรรมหนัก เมื่อพูดถึงกรรมในทางโลก สนองตามตัวบทกฎหมาย เป็นอาญาแผ่นดิน หนีมือกฎหมายไม่พ้น แม้ยังไม่ถูกจับ จะหนีไปที่ใด ใจเราก็ยังเป็นทุกข์ ไม่เป็นอิสระอยู่ตลอดเวลา และเป็นทุกข์หนัก จะต้องสะดุ้งหวาดกลัวอยู่ตลอดไป ไม่ว่าเวลาหลับหรือตื่น มีแต่ฝันร้ายไม่สิ้นสุด ถ้าจะพูดถึงหลักทางกรรมแล้ว แน่นอนไม่มีอะไรจะลบล้างกรรมอันนี้ได้ กรรมอันนี้ย่อมจะตามสนองเมื่อพ้นจากกรรมในโลกมนุษย์แล้ว นี่เป็นข้อคิดเยาวชนที่ยังมีอารมณ์เหี้ยมโหดดุร้าย ที่กำลังคิดจะทำผิด จะได้ใช้สติปัญญาไตร่ตรอง อย่าใช้เวลาปัจจุบันสร้างกรรมชั่ว อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไม่ได้สร้างกรรมดี ผู้สร้างกรรมดีย่อมมีจิตใจเป็นสุข เพราะจิตใจสะอาดบริสุทธิ์ ผู้สร้างกรรมชั่วย่อมมีจิตใจเป็นทุกข์ เพราะจิตใจหวั่นกลัวอยู่ตลอดเวลา ทุกคนทุกชีวิตอยากมีความสุขความสบาย ไม่มีใครอยากมีความทุกข์ ทั้งความทุกข์และความสุขอยู่ที่ใจของเรา ทำดีมีใจเป็นสุข ทำชั่วมีใจเป็นทุกข์ เป็นหลักธรรมที่แน่นอน จิตไม่เศร้าหมอง ชีวิตก็แจ่มใส จิตที่เศร้าหมอง ชีวิตก็มืดมัว พุทธศาสนาสอนให้เราปฏิบัติธรรม สร้างแต่กรรมดี พิจารณาให้แสงสว่างของธรรมะ ชี้ทางให้เราพ้นจากความทุกข์ ให้เรารู้ความจริงที่ทำให้เราเกิดทุกข์ สอนให้เราปฏิบัติตนให้หลุดพ้นจากทุกข์ ถ้าเราใช้สติปัญญาพิจารณาดูให้ถี่ถ้วนแล้ว หลักที่ทำให้เกิดทุกข์ข้อใหญ่ ซึ่งเรารู้ว่า ความโลภ ความโกรธ ความหลง เป็นกิเลสก่อให้เกิดทุกข์หนักนั้น ที่ร้ายแรงเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนี้ พอที่จะเห็นได้ก็คือ เกิดจากความโกรธเป็นข้อใหญ่ ในยุคนี้ คนหรือมนุษย์มีอะไรมากระทบกระเทือนเพียงเล็กน้อย แม้แต่พูดไม่ถูกหู ก็เกิดอ่อนไหวในอารมณ์ขึ้นมาทันที โกรธง่าย ฉุนเฉียวรุนแรง และเหี้ยมโหดขาดสติ ไม่รู้ผิดรู้ถูก แรงโกรธเข้าสิงใจ ไม่ใช่ตัวของตัวเอง เพียงวูบเดียวก็สามารถจะฆ่าได้ แม้แต่พ่อแม่ เมียผัว พี่น้อง เพื่อนฝูง และผู้ที่เคยรักนับถือมาก่อน ข้าพเจ้าเคยรู้เคยเห็นหลายท่านที่ได้เป็นผู้อุทิศตนเพื่อรับใช้ศาสนาด้วยความเลื่อมใส แต่ไม่ได้อุทิศความโกรธ มีอารมณ์ที่อ่อนไหวง่าย แม้จะปฏิบัติทุกอย่างด้วยความดี แต่เมื่อยังมีความโกรธ ผลปฏิบัติก็ไม่เจริญขึ้นตามที่ควร ฉะนั้น หลักธรรมจึงให้ดับความโกรธ ทำลายความโกรธ กำจัดให้มันสูญสิ้นไปจากความรู้สึก พยายามฝึกจิต แม้จะยังไม่ดับสูญสิ้นไป ก็ให้โกรธยาก ให้มีสติอยู่ตลอดเวลา รู้ว่ามันจะเกิด ก็พยายามอดกลั้น ข่มใจตัวเองไว้ คอยเตือนตัวเองอยู่เสมอ แม้จะมีสิ่งแวดล้อมยั่วเย้าให้โกรธ เราอย่ารับมันไว้ คนสมัยก่อน เขาสอนให้ทำใจให้รู้สึกว่า เอาหูไปนา เอาตาไปไร่ ถ้าจะพูดสมัยนี้ก็คือปิดหูปิดตา เราไม่ดูไม่ฟัง เราก็ชนะใจตัวเราเองได้ เมื่อนั้นเราก็จะเกิดความสุข เพราะเราไม่โกรธ เป็นด่านแรกและด่านสำคัญ และคิดว่าจะเกิดประโยชน์ในทางดีต่อไปในชีวิตคนอีกมาก ธรรมชาติสร้างมาไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์ ความรู้สึกอย่างเดียวกันก็คือ ความกลัวและความโกรธ แต่มนุษย์เราดีกว่าสัตว์ เพราะมีสติปัญญา สามารถจะฝึกจิตใจให้หายกลัว หายโกรธ ชนะตัวเองได้ แต่อย่าลืมตัว อย่าขาดสติ อย่าประมาท เราจะต้องบังคับตัวของเราเองให้ได้ เรามีพุทธศาสนาเป็นหลักปฏิบัติ คอยฝึกจิตพิจารณา สำรวจตัวของตัวเอง สิ่งใดไม่ถูกต้องก็ติและอบรมสอนตัวเอง คอยแก้ไขปรับปรุงในสิ่งที่บกพร่อง คอยปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ผู้ทรงตรัสรู้ด้วยความเลื่อมใส ครั้งแรกเริ่มต้น เราควรยึดหลักธรรมะตามฆราวาสควรจะปฏิบัติ ให้เป็นผู้มีสติ ก่อนจะทำสิ่งใดลงไป ก็ให้นึกถึงว่าจะเกิดผลเสียอะไร จะเกิดผลดีอะไรบ้าง และจะขัดกับหลักธรรมหรือไม่ เมื่อคิดแล้วทำก็จะเกิดผลดีมากกว่าผลเสีย แม้ก่อนจะพูดอะไรออกไป ก็คิดเสียก่อนว่า คำพูดนี้จะกระทบกระเทือนจิตใจผู้ใดบ้าง จะทำให้ผู้อื่นน้อยอกน้อยใจหรือไม่ หรือจะทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน พูดดีหรือพูดชั่วเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตเรื่องหนึ่ง ถ้าพูดชั่วอาจเสียเงินเสียทอง และอาจเสียชีวิตเพราะปากก็เคยมีมาแล้วไม่น้อย ผู้เขียนก็เป็นนักเรียนยังศึกษาหลักธรรมกับชีวิต ก็พูดโดยจำจากหลักของนักปราชญ์ที่ท่านได้ร้อยกรองร้อยแก้วเอาไว้ ได้นำมาศึกษา เอามาคิดพิจารณา เลือกดูหลายตำรับตำรา ยกมาแต่ข้อความที่เห็นว่าดี คิดว่าอาจเกิดประโยชน์บ้าง จึงได้นำมาเขียน ท่านผู้รู้แล้วเห็นว่า เหตุผลผิดตกไปบ้างก็ขออภัย และทุกคนก็รู้ดีว่า เมื่อเกิดมาแล้ว หนีไม่พ้นความแก่ ความเจ็บ ความตาย เรื่องของมนุษย์ยังมีอีกมาก ที่ยังหลงไหลมัวเมาในมนุษยสมบัติ กลัวความเจ็บ ความตาย เพราะต้องจากของรักและอำนาจวาสนา ทรัพย์สินเงินทอง ยังหลงไหลมัวเมาว่าเป็นของเรา มิได้ศึกษาหาทางฝึกจิต คิดหาหลักธรรม พิจารณาดูแล้วจะรู้ว่า ในโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นของเรา แม้ที่สุด ร่างกายสังขารก็ไม่ใช่ของเรา เพียงแต่อาศัยชั่วระยะหนึ่งเท่านั้น ไม่ช้า เราก็ต้องทิ้งสังขารจากโลกมนุษย์ไป สิ่งที่เป็นของเราก็คือ ความดี ความชั่ว บุญหรือบาป ที่จะเป็นกฎแห่งกรรมที่จะติดตามสนอง เมื่อผู้ใดคิดได้ก็มีความสุข เพราะไม่ว่าในชาติปัจจุบันนี้หรืออนาคต ชาติหน้า ไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลง จิตใจบริสุทธิ์ ปีติ อิ่มเอิบด้วยกรรมดี ไม่มีกิเลสอยู่ในใจ นอนหลับไม่ฝันร้าย จิตใจไม่กังวล ไม่เป็นโรคประสาท เมื่อตายไปก็ไปสู่สุคติ ฉะนั้น เราจะใช้ชีวิตปัจจุบันปฏิบัติอย่างใด เวลาได้ผ่านไปเป็นวัน เดือน ปี ไม่ว่าจะเป็นปีเก่าหรือปีใหม่ เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ ก็ยังเป็นเวลาปัจจุบันของเราตลอดไป เรื่องเล่าเรื่องนี้คงให้คติและข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิตกับท่านผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ หากมีบุญกุศลใดๆอันเกิดจากการนำเรื่องนี้มาเผยแพร่ พึ่งขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้แก่คุณทอเลียงพิบูลย์ ท่านเจ้าของเรื่องและผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน และขอท่านทั้งหลายจงอนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์และความสุขเช่นเดียวกับพึ่งพึงจะได้รับณการบัดนี้ด้วยนะคะ เรื่องต่อๆไปจะเป็นเรื่องอะไรติดตามรับฟังกันได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ